คำรักคำเล็กๆที่พลอยากจะนำเสนอนะครับเราจะทำสอดไส้ครับซึ่งสอดไส้ตัวนี้จะมากับกลิ่นอายความหอมของใบเตยหอมครับในการทำสอดไส้นะฮะนอกจากพวกส่วนประกอบต่างๆที่เราเอามาปรุงแล้วนะครับต้องมีใบตองนะครับที่เราจะเอามาใช้ห่อนะฮะใบตองเนี่ยเวลาที่เราซื้อจากตลาดก็ให้เราไปผึ่งแดดนิดหนึ่งนะฮะนอกจากนั้นก็จะมี ทางมะพร้าวที่มาใช้เป็นเตี่ยวรัดลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีไม้กลัดอันนี้คือไม้แบบครับไม้แบบปกติเนี่ยมีทั้งหมดสามชิ้นครับถ้าไม่มีเราเนี่ยฮะกระดาษแข็งแต่สองชิ้นจะต้องไม่เท่ากันนะครับชิ้นหนึ่งต้องเล็กกว่าซึ่งจะเป็นชิ้นที่อยู่ด้านในนะครับส่วนตัวด้านในที่จะทำเป็นรูปทรงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีเราผักแข็งๆครับค่อยๆฝนนะครับให้เป็นรูปทรงเนี่ยครับสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหัวแหลมๆขึ้นมานะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำยังไงนะครับใช้มีดกรีดครับ หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อครับเราจะมาขึ้นแบบครับวิธีการขึ้นแบบก็ง่ายๆเราจะเอาด้านที่เป็นนวลเนี่ยเข้าหากันนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวแบบนี่แหละครับมาวางตรงกลางนะฮะ ก็ทำซ้ำไว้แบบนี้นะครับประมาณสักสามสิบคู่ครับใส่น้ำตาลปี๊บลงในกระทะก่อนนะครับพอน้ำตาลปี๊บเริ่มละลายถึงค่อยใส่มะพร้าวตามลงไป ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวให้มะพร้าวสุกและก็น้ำตาลข้นขึ้นข้นในระดับที่เราสามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย คนเป็นระยะระยะครับพอมะพร้าวทึนทึกของเราข้นในระดับที่สามารถจะปั้นเป็นก้อนได้ก็ยกออกจากความร้อนเลยครับเราเคี่ยวให้ข้าวเหนียวพอปั้นได้พอนะครับไม่ต้องเอาให้เหนียวเกินไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อเพิ่มความหอมเนี่ยครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของขนมไทยจริงๆครับเราจะอบควันเทียนนะครับเราจุดไว้ก่อน เวลาที่เราจุดเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับเราไม่ได้ดับเขาทันทีนะครับเราจะดับไฟหลังจากที่เขาโดนตัวเทียนแล้วนะครับแล้วตรงนั้นแหละครับกลิ่นของเทียนหอมถึงจะออกมาตอนนี้ผมใส่ลงไปในหม้อก่อนนะครับ อ่าแล้วครับตอนนี้ลองดูนะฮะตัวไฟเนี่ยเผาไปถึงตรงตัวเทียนแล้วนะครับเราก็จะดับไฟนะครับ ให้กลิ่นของข้าวเหมาเนี่ยครับออกมาก่อนเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยปิดครับ เราก็ปิดไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้ครับระหว่างที่เราอบควันเทียนนะครับเดี๋ยวเรามาทำแป้งตัวในที่เอาไว้ห่อกระฉีกก่อนดีกว่าครับใส่น้ำอุ่นลงไปในแป้งข้าวเหนียวตามด้วยน้ำใบเตยข้นๆการนวดแป้งด้วยน้ำอุ่นจะทำให้แป้งเหนียวนุ่มขึ้น หลังจากนั้นเราก็ปั้นแป้งเป็นแท่งๆนะครับแล้วก็แบ่งเป็นก้อนเล็กๆคลึงเป็นแผ่นบางๆใส่ตัวกระฉีกลงไปตรงกลางแล้วก็ห่อให้มิดครับ เดี๋ยวเรามาทำแป้งตัวนอกครับที่เป็นนุ่มๆคล้ายๆคัสตาร์ดกันก่อนดีกว่านะครับแต่ของไทยเนี่ยเขาทำจากกะทิครับผมแยกกะทิออกมาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ซอยใบเตยครับนำไปปั่น ปั่นแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง เราก็จะได้กะทิที่มีรสและก็สีของใบเตยแล้วจึงค่อยนำมาผสมกับกะทิที่เหลือครับนำแป้งข้าวเจ้าแป้งถั่วเขียวน้ำตาลทราย และก็เกลือใส่ลงในหม้อเคลือบครับคนให้พอเข้ากันหลังจากนั้นเราค่อยๆใส่กะทิลงไปทีละน้อยคนให้เข้ากันใส่กะทิลงไปจนหมด ตั้งไฟกลางพอข้นขึ้นก็ลดเป็นไฟอ่อน แล้วก็ใช้ไม้พายกวนจนแป้งของเราสุกเป็นเงาครับปิดไฟเลยทันทีครับตักหน้านะครับลงไปประมาณเกือบหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็วางตัวไส้เนี่ยครับที่เราปั้นไว้ลงไปครับจะเป็นสอดไส้ไม่ได้นะฮะถ้าเผื่อไม่มีด้านบน หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วเราก็จะใช้ทางมะพร้าวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดลงในนี้นะครับผมจะใช้เวลาในการนึ่งทั้งหมดสิบสองนาทีนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่าไส้ด้านในของเราเนี่ยจะไม่ค่อยค้ำมากเท่าไหร่นักเพราะเราไม่ได้ใช้แป้งข้าวเหนียวดำและตัวกระฉีกผมก็ไม่ได้เคี่ยวจนแข็งมากเกินไปนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำรักที่มีกลิ่นอายของใบเตยมีความเป็นไทยๆที่พลนำมาฝากครับกับขนมสอดไส้ใบเตยครับ